สวัสดีค่ะพบกับน้องต๊อดซี่แล้วนะคะ
ทดสอบ สามสี่ห้า
วันนี้เราจะไปเมาส์มอยเรื่อง
ก็จะสู่จากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่รู้อะไรค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับอีกไม่นานเกินรอ ครับก็ จะได้นำเรียนทางคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ครับขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานครับ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วก็อย่าโอ้เอลังเลใจ ครับตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน
เรามาหาอุ๋งอิงนะ
ครับอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่เสียงเพลงกันแล้วการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะจบครับการแสดงงานเพลงดีๆดนตรีสนุกสนานให้กับแฟนๆได้
จ้าได้ยังกินนอ
สนุกสนานกัน
อุ้ยแต่แซ่บให้
สำหรับค่ำคืนนี้ครับเพราะฉะนั้นเดินทางมาถึงแล้วกวักมือเรียก
ส้มตำแล้วก็ตำส้ม
อะไรคะ
กระเป๋ากวักมาก้าวเข้ามาครับมาก่อนนั่งข้ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเดินในกันได้เลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกดนตรี
คือจอยค่ะ
ครับขอบคุณแฟนๆพี่น้องทาง อำเภอสุวรรณภูมิครับแฟนๆพี่น้องของ
ก็จะย่างไปหาหมอลำก่อนนะ
ร้อยเอ็ดครับตอนนี้
อันยังอยากกินสมองไหมมา
ทางคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ได้นำเข้าสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้น
อ้าย
ค่ำคืนนี้สนุกสนานกันแน่นอนครับกับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันยัง แอ นที่ไหน อยากกินสมอง
ครับเดินทางมาเปิดทำการแสดงให้
แม่จับโทรศัพท์
กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ได้ดูด้วยหัวใจครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกดนตรีขอบคุณไฟหัวใจทุกดวงครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในเข้ามาวันนี้เป็นงานกุศล
อันนี้ก็เตรียมพร้อมการแสดงนะคะ
ครับให้ กับทาง
ก็บ่มีหยังมากมายค่ะเวลาเวลาแล้วค่ะ
คณะกรรมการ ครับน้องๆดนตรีของ
อันนี้ก็ เป็นเต้นร่วมดาวนะคะ
ปู่เสียงน้อย ที่น่ารักในและให้สวยงามของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ในสถานที่ ว่าคณะกรรมการแล้วก็ได้เชิญที่ได้มี
พระเอกแซมนะคะพระเอกแซม วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะหนาวมากเลย หนาวจนสั่นหมดแล้วค่ะ ยังเกาะ น้องกดรังสิมันนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอันนี้แอดมินช่องไหนครับ
ค่ะ แอดมินช่องอั่งเปาค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยลาบูบู
สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งช่องทางของอ่าช่องอัลปาเรอร์ครับผม วันนี้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับผมได้ออกช่องใหญ่ด้วย แม่แล้วก็ฝากแต่งหน้าแล้วแม่แล้วถือเค้กแม่แล้วแล่นออมเวทีอยู่ ถือเค้กห้าสิบแล่นออมเวทีอุ้ย มีกับขอยมันบ่น่ะลิตาลิตัวมันแท้มาหน่อย
มันมีลูกด้วยเนี่ย
มีหลวงมีหลวงงมยามแต่เซอยู่ ยามมึงถึงเป็นสีมาเนาะบัด
ไม่เอาหา
ตะลิตัวแท้
กลางอีกพอ
น้องยูกิทักมาหยังน้อยูกิไหทองคำ
แซ่บวะ
สงสัยนางเรียนแถวนี้บ่
แซ่บ
หรือว่ายังไง ปกติ เขาไม่ได้เรียนแถวนี้นั่งผมก็เลยมาตรงนี้
ไก่ฟ้ากุลาชายตอน อย่าว่าเด็ดลงมาหรอกปิ่งป่าบ่เหลือเนาะมาหนักไปกินเลย
<laughs> นี่นี่นี่
เอาแบบไม่กิน ไต่ไต่ดาวไต่หยัง
ไป ว้ายมาแล้ว
ไปหมดตังค์อีกแล้ว
ช้อปปิ้งอีกแล้ว
เอามานี่เอามานี่
เดี๋ยวไปเตรียมโตวก่อนนะคะ
นี่รอแป๊บ
ผู้ใดไปติดแบกขับเบียร์ให้กดเอ้ย
ติดเอง
เออ
วันนี้คนของใจคือคนของใจแบบ
เออ
มินิมอลนะครับ
ก็คือว่าตามตามที่พี่น้องเบิ่งคลิปหั่นล่ะพี่เปาเนี่ยไปหาอุ๋งอิ๋งสิไปถ่ายคลิปเพิ่น
เป็น มินิมอล
วันนี้เพิ่นเลยวันเกิดพ่อเอกก็เลย Happy Birthday เพิ่น
เออยังมายางไปหานางยวนไอ
แต่ว่าลืมลืมเอาคลิปต่อกันพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปสั้นลง
อันไอตัวว่าอุ้งยิงยางมาหาว่าซั่น
อืม
นางเอื่นแต่หยังบ่
บัดนี้ก็ ก็เลยถามพ่อเอกว่าอายุเท่าใดแล้วปีนี้ เขาเลยว่าสี่สิบเอ็ด บัดนี้เอ้ามื้อนี้เลขแล้วซื้อเลขแล้วก็นะว่าจั่งซี้เว้าไปลอยๆเด้ บัดนี้ก็เลยเอ้าอิหยังอีกดมึงเฮ็ดหยัง
ก็ทุน
โอ้ยเอาจั่งซี้อะตามจั่งซี้บัดนี้บัดนี้ก็เลยก็เลยเว้าเว้าไปลอยๆก็เลยเอ้าก็เลยกดออกล่ะคลิปสั้นก็เลยก็เลยกลายเป็นคลิปสั้นว่าสิเอามาต่อกัน
เออ
ก็เลยไปแล้วก็เลยอัดเป็นคลิปใหม่ก็เลยไปซื้อเลขแล้วก่อนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง อีกประมาณสิบนาทีเขาจะปิดรับเอ้ยอีกประมาณแปดนาทีเขาจะปิดรับ
จะก็บอกไป
โอ้ยกูถ่ายคลิปอยู่ กูถ่ายคลิปอยู่หั่นน่ะบัดนี้ อัน บัดนี้บัดนี้สิบนาทีก็ก็เลยพอดีแบบว่าอ่าสองทุ่มสิบนาทีเนาะเขาปิดรับพอดีบัดที่นี่ ก็เลยซื้อ ยีนเนมก็เลยลงให้พอดีมับ ก็เลยทัน บัดนี้เลขออกอีปามเปิดฟังอยู่นี่ล่ะ ว่าอิหยังก่อนนะ
แล่นออกไปที่หนักกับบ่แต่ง
หก หกสี่หนึ่ง ว่าอะไรก็หกหนึ่งสี่โอ้หกหนึ่งสี่ก่อนหกหนึ่งสี่หนึ่งแปดศูนย์
ออกแปดศูนย์ป่ะ
เออ
แปดศูนย์ก็ออก
เออแปดศูนย์เลขรถพญโกแม่นบ่
โอ้ยเคียงลูก
อิหยังล่ะ
แปดศูนย์ก็เลขอุ้งอิงกันเด้
เลขอีหยังคะ
เอาพอหลอดแล้วพอซื้อแปดศูนย์ศูนย์แปดเลขอุ้งอิงอะ
เลขอีหยังล่ะก็บอกมาตี
โอ้โหพอพอหลอดแล้วบอกคอยแล้วบอกให้ซื้อแล้วว่าเลขอุ้งอิงอะ
ว่าเลขอุ้งอิงเลขอุ้งอิงอยู่กับสีรูว่าเลย
เลขอุ้งอิง
อุ้ยเห็นผมสู้นี่คือหรอกว่าต้องเสียดยากเลย
สบายดีบ่นอบ่ได้พ่อนักกันตั้งโดน
ย้อนใส่ผักขมาแต่เบงมานี่แหละ
บาดนี้มีคนกินเอาแรงแล้วไป แม่เขาว่าสี่ศูนย์แปดนะ
มื้อนี้แม่กุหลาบแห้งมาในตะเซาแล้วก็พี่สายพินพี่คุกกี้แล้วก็แม่แม่นคมขำอีกแล้วแต่ว่าแม่สมรประท่านได้เจิมอยู่เด้ออาจจะเจิมอยู่หนาห้างหรือเปล่า
เขาว่าเขาจะซื้อเราแยกกับอะไรแม่พบคำนั่งอยู่ค่ะ แม่เป่าแล้วยาบ้าอยู่จะซื้อเลขกันจะซื้อเลขกันเมื่อกี้ตัวสัก ยิกตายอยู่ไปได้กับว่าเขียวบังเข้า พูดละมั้งป่านนี้เบิ่งเลยสุดไปนอกเรียนบ่
เอาสิไปอย่างเขาเขาสื่อรุ่นเล็กๆไหมเขาสื่ออีกคนมันสื่อตัวละห้าบาท
ซื้อซื้อตัวหาบาทที่แล้ว
เอาสีแดงนะมึงห้าบาทอยู่ได้พอกูตื้มให้มึงห้าบาท
เปิดงานแล้วพี่ปาล์ม ปาล์มเร็ว
มึงอย่าไปกดดันมันมันท่านเดี๋ยวหอดเวลามึงเวลาดูหน่อย จักโมงเขาเล่นสามทุ่มตรงจ้า
พอหยุดแล้วผม
บอแล้วงานศพ งานศพเขาเถาแล้ว ดอกเอ้ยผักขมาผู้เดียวมาฝากผมว่านี่ กับเงินหนึ่งร้อยบาทวักเตยละได้ร้อย นั่นเนี่ยบาทได้ร้อยสาว ไปร้อยสี่สิบ แล้วก็น้องๆลิเกคณะเอียงบูมาให้เศร้า เลยผักขมามาตรงนึง
เอาอันนี้เขา พวกมันเป็นลิเก
ใช่ใช่ เขาขอไอจีพี่อยู่พี่ก็ให้เขาพี่เลยไปส่งไอจีเขาเขาเป็นลิเก จ้า ที่ไหนแม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
โอ้ยรับแจ้งแล้วว่าถามว่าว่าก่อนก่อนอุ้ยให้ว่าหัน
แม่สวัสดี
แม่รถบ้านอะดีแล้วหนูจะได้ประหยัด เหลือทิปหนาหันหนูก็ขึ้นรถลูกก็เลี้ยงทิปเนี่ย หนูไม่ไปจ่าย หนูว่าได้ ว่าได้ต้องการประหยัดหนูต้องบอกต้องการยังดอกหนูต้องการประหยัด
ก็กวางก็ตะกี้เต็ม
เต้นเท่านี้แหละแม่มันอยู่สองคนมันเลยแค่
ดีเลยล่ะแม่
ต้องต้องกวางตอนอยู่กับคนไม่หมดของมันหลายนะ ครับ ไม่กินตรงนี้
ขอบคุณมายังคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับเวทีของพวกเรา
เออคือลอยสามคือบ่ขาดความสิบบาท คือแบบคันบ่คือบ่ลอยซีไปเลยก่อน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้
สวัสดีค่ะแม่บ้านอยู่ไกลบ่ แม่
เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทาง
บ่บ้านอยู่ไกลจากนี่บ่หนูขึ้นรถบ้านหนูบ่รู้ทางเด้หนูมาฮอด
คณะกรรมการผู้จัดงานครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณท่านกิติขอบคุณท่านเจษดา
ลงรถมาก่อน บ่กดอยู่คนละคัน หนูนั่งอยู่นั่งดนตรีหรือเปล่าอยู่เราแดนเซอร์
ครับผมขอบคุณลุงงานด้วย
บอกว่า
ทุกทุกท่านครับกรรมการจัดงานผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ให้เกียรติกับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้เดินทางเปิดทำการแสดงสร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีให้กับแฟนๆ
บ่รู้อยู่ ทางโค้งมาพอดี บอยมันอยู่ไกลๆทางโค้ง อยู่เลยอยู่เลยบิ๊กซีมา โอ้ย
ได้ดูได้ชมกันถึงสอดแจ้งเนาะ
แม่นครับลำเพลินลำเพลินไอดอลโชว์ก่อนโอเคครับพี่น้องครับ
ยังไงก็เอฟ ซีแฟนๆที่อยู่ภายนอก